สวัสดีครับ การเดินทางจากสนามบินดอนเมืองมาพัทยาไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป บริษัทบขส.เปิดเดินรถปรับอากาศจากสนามบินดอนเมืองสู่ปลายทางเมืองพัทยาและหัวหิน เริ่มให้บริการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จุดขายตั๋วอยู่ที่บริเวณเทอร์มินอล 1 ของสนามบินดอนเมือง ซื้อตั๋วแล้วเดินออกมาขึ้นรถที่ชานชาลาได้เลย รถจอดอยู่ที่ชานชาลาที่ 4 และ 5 ตรงนี้เราสามารถมาขึ้นรถเมล์เข้าเมืองได้ด้วย สำหรับรถปรับอากาศของบขส.จะเป็นแบบ 36 ที่นั่ง ให้บริการในระยะแรก 4 เที่ยวต่อวัน ถ้ากลัวว่าจะพลาดก็สามารถซื้อตั๋วออนไลน์ล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ของบขส.ได้เลย อย่างที่เรามาวันนี้วิ่งเป็นเที่ยวแรกก็เต็มทุกที่นั่งแล้วจ้า ที่นั่งแถวหน้าสุดไม่เหมาะกับคนขายาว เพราะยืดขาได้ไม่สุด มีที่ชาร์จแบตด้วยนะ แต่ต้องใช้แบบหัวปลั๊ก วันนี้วิ่งเที่ยวแรกมีของที่ระทึกแจกด้วย ได้เวลาเดินทางสู่เมืองพัทยากันแล้ว มีน้ำแจกด้วยนะ ดีดี ออกจากดอนเมืองมาก็ขึ้นโทลเวย์เลย สะดวกรวดเร็วมาก จากโทลเวย์ต่อเนื่องมาจนถึงถนนมอเตอร์เวย์ รถวิ่งบนทางด่วนตลอดไม่จอดแวะระหว่างทาง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆก็ถึงพัทยา หยุดส่งผู้โดยสารที่ใต้มอเตอร์เวย์พัทยาเหนือ พัทยากลางและพัทยาใต้ ส่วนผู้โดยสารที่ต้องการจะเดินทางไปดอนเมืองหรือสนามบินสุวรรณภูมิ จุดจอดรถอยู่ตรงข้ามพระมหาไถ่ มีที่นั่งรอพร้อมห้องน้ำสะดวกสบาย ส่วนตารางเดินรถก็ตามนี้เลยจ้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการเดินทางที่ดีมากๆ เชิญมาใช้บริการกันได้จ้า